กันที่พระเอกหนุ่มน้องไมกี้กันต่อเลยค่ะ มาชื่นชมอ่ะเรื่องละครผ่านไปมาที่เรื่องของการเรียนกันบ้าง
อืม
อย่างที่คุณแหวนได้เกริ่นไปนะคะ ว่าน้องงานหนักมาก
อืม
คืองานมาแบบรัวๆเลยแต่ก็ยังแบ่งเวลาการเรียนอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ
จริง
จบแบบสามปี
ก็เก่งแล้วนะ
และคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยค่ะ
สุด
เรียกว่าเป็นหนุ่มที่มากความสามารถจริงๆนะคะสำหรับไมกี้ ปณิธานค่ะ เพราะนอกจากจะ ฝากผลงานกับช่องสามเอาไว้สองเรื่องปังๆแล้วเนี่ยแล้วก็ออกงานอีเวนต์ไม่ว่างเลยแต่เจ้าตัวก็ไม่ทิ้งการเรียนค่ะแล้วก็ขยันสุดๆด้วย
อืม
ล่าสุดน้องไมกี้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาวิชาสื่อสารการตลาดดิจิทัลและ branding วิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ที่สำคัญคือคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้ในงานซ้อมรับปริญญานะคะ แฟนๆของไมกี้ก็ไปร่วมแสดงความยินดีเยอะมาก เจ้าตัวเขาก็ปลื้มสุดๆเลยค่ะ พร้อมกับขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคน บางคนมาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ
อืม
พร้อมอ้อนว่าคิดถึงแฟนๆมากๆ ก็เลยนั่งเมาส์กันเป็นชั่วโมงเลย ไปฟังเสียงน้องกี้หน่อยค่ะ
ว้าว
ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ภูมิใจมากๆด้วยครับคือแบบพูดได้เต็มปากว่าจบได้ด้วยตัวเองคือดีใจมากๆขอบคุณทางมอรังสิตแล้วก็ขอบคุณทางทุนของมอรังสิตด้วยครับผมทุน Creator ที่สานฝันให้กับผมในวันนี้ครับใช่ครับผมเรียนสามปีครับเพื่อนๆทุกคน friendly มากๆอาจารย์ทุกคนคือเข้าใจมากๆเลยแล้วก็แบบเป็นกันเองมากๆผมได้ความรู้อะไรจากมอรังสิตนี้เยอะมากๆจริงๆคือไม่ผิดหวังเลยครับผมที่เลือกเรียนที่มอรังสิตนี้ครับช่วงที่ผมเข้ามาเรียนช่วงปีหนึ่งอะครับผมเป็นช่วงโควิดพอดีก็เลยจะต้องเป็นแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนออนไลน์ ตอนแรกอะมีมีกังวลบ้างว่าแบบเอ้ยจะผมจะหากลุ่มเรียนได้หรือเปล่าจะหาเพื่อนได้หรือเปล่าเพราะแทบไม่ได้ไปมอเลยครับผม แต่ว่าจริงไม่ใช่เลยครับเพื่อนเพื่อนมอรังสิตคือใจดีกันมากๆ ถ้าให้พูดเอาจริงๆนะ ปีนี้ผมได้รางวัลมาเยอะมากๆแล้วนะ เพราะว่าปีนี้ทั้งละครออนสองเรื่องเลย แล้วก็เรียนจบอีกมันเป็นรางวัลชีวิตของผมอยู่แล้วด้วยครับผมแทบไม่ต้องตอบแทนอะไรเลย อยากตอบแทนคุณพ่อคุณแม่มากกว่าครับ พี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกคนมาแบบร่วมแสดงความยินดีด้วย มาวันจริงนี้ก็เยอะมากๆ แล้วก็ ไหนจะแบบทางโซเชียลอีกคือขอบคุณพี่ๆมากๆเลยผมเป็นกำลังใจให้กับผมเยอะมากๆเลยจริงๆ คือครอบครัวช่องสามแบบอบอุ่นมากๆเลยอะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้ยอภิชาติบุตรที่แท้ทรูอะ
อุ๊ยกำลังจะพูดเลยคุณ
ลูกเราจะเป็นอย่างนี้ไหมเพื่อนลุ้นนะโห
เออสุดยอดเลยอ่ะเป็นนักเรียนทุนด้วย
มันแบบ ใช่นักเรียนทุน
แล้วก็คืองานการแบบแน่นขนาดนี้ยังแบ่งเวลาได้ดีขนาดนี้เลยนะคะอะยังไงก็รายการข่าวสามสีก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งเป็นปีทองเป็นปีที่ดีมากๆของน้องไมกี้จริงๆยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ
โอ้ จริง อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ด้วยเนาะเอาละค่ะ
อืม